อืม
อืมยุงบินเต็มเลยว่ะ พัดไปทางไหนนะยากันยุง
เธอโดนสูงไฟหรือเปล่าสัน
มีแนวยากันยุงอยู่เด้ พาน้องอาเปามาเล่นน้ำตกครับ น้ำตกข้างๆสวน ตกนะ เออตกแล้วไม่เอาแล้ว สาดน้ำใส่แม่แล้ว เออ นี่น้ำเราลงไปเมื่อกี้มันก็เลยไม่ใส่ครับที่แรกมันใส่อยู่ ข้างล่างเป็นดินทราย เดิน มาทับถมกันเรื่อยๆเลยมีแต่ดินทรายข้างล่าง ทำให้น้ำไม่ใส่เลยพอเราลงไป
โอ้พี่สี่ไฟแล้ว อืมอ่ะจับก้อนหินแล้วเอออ่ะเออนะ น้ำเสียงดัง มีสนุกสนาน
ตอนไปเล่นน้ำผุดตอนนั้นยังเล่นไม่ได้ขนาดนี้นะ
อืม
ยังไม่โต
จะได้อยู่อยู่ดิน อุ้ยตก น้องสันพามไปเล่น
เอาเล่นขี้โคลน น้ำดำหมดเลย ก้าวมานะลึกนะ
โอ้ย มีเขารับแล้วก่อน แค่มันมุกเหรอไหม
โดดนะ
จับไว้จับไว้ลูกจับไว้เป้า
เต็มหน้าเลยขี้ตมอ่ะ
เห็นหน้าใคร
นี่เปล่า เล็กนะตรงนี้
ปักหมดหนูแล้ว ถอยกลับหลังถอยกลับหลังให้มันลึกอะลูก
ได้ปลาไหมอะไรประมาณนี้
ได้ป่าย้อนบอ
อืม
อืม น่าจริงๆตอนนี้ไอ้แก อีทางนั้นเรารู้กันบ่เลยนะ
ต้นอะไรนะต้นหวายเหรอเป็น
โอ้ย
เป็นไม้ เปาทำอะไรครับ หาปลาเหรอ เอา
มันไม่เคยเล่นน้ำแบบนี้เลยนะสัตว์ความสุขของลูกอ่ะเดี๋ยวแม่พาไปเที่ยวเขื่อนแควน้อยเปล่า เขื่อนแควน้อยก็ต้องเขาไม่ให้เข้าอีกอะ เที่ยวทะเล
อืม เดี๋ยวไปนะ เอา ขอมือหน่อย
เปียกไปแล้วหนูบ่
เบา เบาไม่รอเลย
เอาลูกไป ไป